สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC แม่กะลูกอยู่ในกันค่ะ น้ำบ่อาบ มันนี่น้ำบ่ไหลบ่ได้อาบน้ำดอก กินนี่หยัง ญาติกันกินแล้ว เอามาพี่เลยนะ เอามาพี่ เอาสาดมาปูน้ำเอา มีของฝากนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะให้น้องอ้ายกับน้องป้ายมาเปิดของฝาก มาพี่อ้ายออกมา เอาสาดมานำ เอาเก้าอี้มาก็ได้เก้าอี้ เอาเก้าอี้มา ว่างของฝาก มาดูของฝากนะคะ
เจ็บมาเจ็บ เจ็บ เจ็บมาเจ็บ ฮอบ ฮอบไปฮอบ
เดี๋ยวมีของว่างเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาดูของฝากนะคะ จากใคร
พี่เอ
จากพี่เอนะคะ คุณนายก็มาเบิ่งของฝากให้กัน
ไปเอา
มีแต่คนมาลุ้นของฝาก
สวัสดีครับ
ของฝากน้ำกันค่ะ ลุ้นๆค่ะ จะมีอย่าง ไอ้เยอะนี่อย่างล่ะ ของพี่เอนะคะ ขอบพระคุณนะคะ นั่นนะ
พอจองกระเป๋ากัน
โอ้กระเป๋าน้องอ้ายกระเป๋าพี่อ้าย
เขามีซื้ออยู่เด้อล่ะ โอ้ย <laughs> อีหยังล่ะ พอกับลูกเอ้ย ผู้น่ะเบิ่งทางหลังแน่พุ่นแม่ฟ้าใสมาละพุ่น <laughs>
เออ
อีหยังล่ะ เออ นั่นนั่นแม่กับลูกเอาแล้วเด้อ อีหยัง
ไปกระเป๋าพี่
เออกระเป๋าเพิ่นละเอา
กระเป๋าพี่ใบอยู่ก็มีใบอยู่มึงนำแต่ที่บอน้องอ้าย
เออ มีหยังทางใน มีหยังทางใน
เขาเขียนดี
เออ มีแนวหยังแต่ละญาติกันแล้วนี่ ทั้งพ่อทั้งลูก
อันนี้ ค่าขนมน้องอ้าย โอ๊ย
อีหยังล่ะพ่อใหญ่อุ่น โอ๊ย
นี่ไป ค่าขนมน้องอ้ายจ้า นี่เด้ อันหนึ่ง 100 เอาคะแนน อ๋อมาเจอนะนี่ของพูดเสือ
ขอบคุณพี่เอนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่ พูด
ใส่ของพ่อ
นี่
แย่งกันแทบตาย
ใหญ่อูดแต่นั้นนะ
น้องป้าย
ของน้องไอายค่ะของน้องไอายนะคะ
นี่เสือพี่ไอ้
เอาแกะเบิ้งแต่ละคนเบิ้งก่อน
โอ้โหอยู่ตัวนั้น
เบิ้งของป่ายมีบอของป่ายมีบอ
มีทุกคนเหรอ
เอาของป่ายแกะเบิ้งของป่ายวะ
เอามาอยู่ก่อน
ของพ่อใหญ่อูดก่อนใส่เบิ้งเสียอย่างงามบอ
สีเหลืองก่อน
เสียเหลียง
มีผู้ใดเลยเสือบุรีรัมย์นี่น้องป้ายตัวนี้
แก้วตัวนี้ก่อน
ก็นี่ก็เสือหมอนที่กันกัน
แก้วเลย
สิมาลุ่นคือกันแม่ฟ้าใสกับสิมาลุ่น อีหยังล่ะ
เนี่ย แล้วเป็นไง
โอ้นี่
เสือเอ็มลอยบ่
150
ใส่ตัวนี้แล้ว
คุณนายมาแอบเสาเบิ่งหยังมาลุ่นเบิ่งติ ลุ่นของฝากคือกัน
ใส่เลย
เอา
โอ้
แขนมันสิขาดสิครับ
เอาออกข้างแขน
ฮะ
แม่ไม่ของ
ใส่เบิ่งของน้องป่ายเบิ่ง
เดี๋ยวให้ผู้ใส่ก่อน
เอาใส่เบิ่งใส่เบิ่งโอ้ลีล่า
เป็นอย่างของไปเป็นอย่าง
เอาของน้องป่ายใส่เบิ่ง
เสือบุรีรัมย์
นี่ถ้าโซนสีนี่น้องป่ายสิชอบ
แม่นเขามักแบบนี้
เขามักชอบสีครึมๆแน่ถ้าสีแจ๊ดๆนี่
หน่อยไปบ่ คือเขายากแท้
ใส่กระเป๋าโอ้กระเป๋าสวยนะคะ
แม่เบิ่ง
อุ๊ย
เนี่ย
ส่งน้ำนะ
เออ
โอ๊ย
ยังเก่งพร้อมมือ
หยุดได้
เออ
เหลืองอยู่ในเต็ด
เหลืออยู่ในเตียงอย่างนี้ซื้ออยู่
อันนั้นมันเสือหมาตัวนั้นเห็นบ่นั่น
เสือกวาง
ใส่กวง
เอากระตีนหมาน่ะ
โหจักตู
สามตัว
สามตูเออน้องไปถึกใจแล้วถึกใจบ่นี่สีนี่
โอ้ แล้วพี่ใส่น้ำเด้อ
เออ ส่วนมากเขาจะบ้านนี้จะชอบโทนสีเหมือนน้องป้ายนะคะออกคึมๆในจังหน่อยใส่เบิ้งใส่เบิ้งถอดออกตอนตัวนึงอัน เออ
ป้าพี่
ลองให้เพิ่นเบิ้ง
จะหมัก
ระวังเปื่อนเด้อปู่ลงขี้ดินแล้ว
เสื้อน้องอ้ายเดี๋ยวเป็นเสื้อไปแล้วเปิดเบิ้งให้ เสื้อนั่นน่ะสิเปื้อนดินแล้วนั่น
ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณนะครับ ได้สีเหลืองก่อนหรือวะ
คือว่า นี่ของแม่ค่าย
โอ้ของแม่ก็มี
แม่ค่าย โอ้สีแบบนี้สีแบบนี้
เออคือ
ดาวยัง
อันนี้ของน้องอาย
ใส่เป็นเสือคือกันติ ขอบพระคุณนะคะพี่เอได้ทุกคนเลยนะคะ ชอบบอน้องไปมากบอ
มากอยู่
<laughs> สีออกโทนขาวว่าหันน้องไอ้ายเพิ่นก็เลยใส่ ว่าน้องไปเขาจะชอบโทนออกสีคึมๆพอกับมักคึมคือกัน
ครึม ครึมครึมครึม
เขารอบอเขารอบอ
สวยสวย
สวยสวย
เขารอบอ
เอาน้องไอ้ายก็งามอยู่ค่ะ
เจ้านี่กัน
โอ้เหยียบพวกเขา
อิหยังล่ะ สไลเดอร์
ไม่ เหยียบ
สวย แม่เก่งพอมีตัวหนึ่งเดี๋ยวไป ยกเบื้องต้นอีกตัวหนึ่งไหมเป็นแบบไหน
สีคือกันนี่แหละแต่เป็นคนละสี
อุ้ย
อ่า ใส่แขนยาว
ใช่เดี๋ยววันนี้
ของพี่ใหญ่ติ นี่
อันนั้นเป็นอย่างกางเกง กางเกงสวย
คุณพี่เอนะครับ
เหยียบพวกเขาน่ะ
ขอบพระคุณพี่เอนะคะ เบิ้งเปิดเบิ้งของแม่มั้งเถอะนี่
ไปแม่ไปเบิ่งของแม่ไป
เนาะเอาที่เราเหยียบพวกเขา
ให้จับให้เบิ่งของไผของมัน
นี่ แม่นของแม่มีแนวอันซ่อนมาเต็
นี่มีดอก
<laughs>
ใส่ได้บ่ล่ะใส่ข่อย ใส่ข่อยต้องใส่ใหญ่ๆในจักหน่อย
นี่เด้ก็พอดีนี่ใส่ได้อยู่เด้อล่ะ
ตัวนี้ตังตัววะ ฮะ ตัวนี้ตังตัววะ
แต่ไปตะนุ่งมวนดีเนาะ
อืม
จะนุ่งเย็นดีนี่ตัวนี้
ไปชอบบอสีนี่
นะ
อุ้ยเท่มาก
เอ้ยนี่ตัวนี้ต้องมาถือใจนี่เสียนี่บ่แม่นสิอันญาติกันใส่ก็พอติ
ให้พอซะ
ส่วนมากก็จะชอบโทนนี้นะคะ
เปลี่ยนกันมา
พอกับที่ชอบโทนนี้
โอ้ย
ถือใจ
นี่ไงก็เป็นอย่าง
เหยียบเตะ
แล้วพอใส่เป็นอย่าง
เตะหิน
เออ อาย สวยสวยั
อุ้ยน่าร กมิกกี้เมาส์
ใส่มึงใส่มึง
ฮะ
ใส่ทับเลย
เออใส่ทับมันสิบ่แน่นตึงติ
เอาตอนนี้จ๋าให้แม่ขายเด้อบัดหลัง
เอากระดองจับไปทางไหน
ให้ตังแม่ตังแม่ตังอย่าได้
พอดี แต่เป็น
กี่เมา
เป็นที่เมานี่อย่างฉัน
ลายสิ งามมันลายงาม เนาะ
สวยๆนะคะมีแต่ตัวสวยๆเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
นะเขาก็บอกนะว่าขอบคุณพี่เอนะว่า
ตัวนี้ก็
บ่ได้ยินดอก
ลาย
จากวงหกปี
ตัวนี้ลายอย่างลายมิกกี้เมาส์คือกันตัว
พูดบ่ได้ยินดอก
ขอบคุณพี่เอนะคะขอบคุณพี่เอที่ส่งเสื้อผ้า
นี้
กินแล้ว
กระเป๋ามาให้นะคะ ไปขายกำลังโอ้ตัวนี้ก็สวย
กินแล้วพูด
สวยเนาะ
ชอบบอ
คือกันงามมาก
พูดกินแล้ว
มาก
เบิ่งหัวฟูมัน ก็ขอบพระคุณพี่เอนะคะขอบคุณสำหรับของฝากนะแล้วขอบคุณ
ขอบคุณพี่เอหน่อย
ขอบคุณครับ
เลย อย่าง
พี่ พี่ดามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณ
เอา
เอา นี่
เอากับพี่ใหญ่เลยอันนี้
ได้ขอบคุณทุกคนทุกคนก็ได้ทุกคน เอา
ขอบพระคุณพี่เอนะคะสำหรับของฝากเสื้อสวยๆนะคะ แล้วก็คะแนนให้น้องอ้าย
ครับ ครับ
ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ พี่จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ
คือสวยเถอะวะ
สวัสดีค่ะ ปิดว่ะ
พี่ยังอยากเป็นคนงามเบิ่ง